นะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ คำใหญ่ๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมากินก้อยขมๆ ฟักมุ่นๆ ครับพี่น้อง ใส่เลือดหน่อยๆ เนี่ย แล้วก็มีแหนมหมูนำสองห่อ พริกสด มีบักแตง มีโหระพา แล้วก็ข้าวเหนียวครับพี่น้อง มามามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับผม จึ้งกึ้ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง เลิกเวียกเลิกงานกลับมา ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวคือเก่า ได้ก้อยครับ ก้อยแบบฟักมุ่นๆ ใส่เลือดหน่อยๆ <laughs> ขมๆ คือเก่า กินกับข้าวเหนียว แหนมหมูก็มีสองห่อ มาเด้อพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล ต่างประเทศในประเทศ มาแซ่บๆ นำกันครับ ผู้ใดบ่มักเนื้อ บ่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ก้อยแบบฟักมุ่นๆ จังซี้ครับ พริกสด ขมๆ แตง พี่น้อง มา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  แซ่บๆ เหมือนกันครับ จึ้งกึ้งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า แหนมหมูครับ แหนมหมู จัดใส่กับพริกสดเนี่ย กินได้เบิดพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งหมู อีสานบ้านเฮา ฝักมุ่นๆ ใส่เลือดหน่อยๆ พี่น้อง เทียม แซ่บคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวก็เหนียวโพดเนี่ย มาพี่น้องมา เพื่อพี่เพื่อน้องครับ คำใหญ่ๆ ครับ ข้าวเหนียวติดมือ นะพี่น้อง คำใหญ่ๆ มาพี่น้องมา สุดยอดพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวครับผม สวัสดีครับ